ज्योति बिंदु परमात्मा से है मेरी आत्मा, अब चल कर ले मिलन, अब चल कर ले मिलन, अब चल कर ले मिलन।
โอมชานติค่ะ โอมชานตินะคะ เป็นการสรุปนัยสำคัญของมูลีวันนี้ วันที่ แปด ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นวันพุธนะคะ วันนี้บาบาให้เรามีเป้าหมาย ที่เรานั้นจะกลายเป็นผู้ที่มีความเพียรพยายามที่สูงส่ง ที่จะกลับมาบริสุทธิ์ที่สุด ที่จะกลับมามีสำนึกที่บริสุทธิ์ที่สุด กลายเป็นเครื่องมือที่บริสุทธิ์ที่สุดในงานรับใช้ของพระเจ้า ที่ผลตอบแทนนั้นจะหลายพัน จะกลายเป็นหลายพันเท่าต่อการกระทำเพียงหนึ่ง เพราะเราได้กลายเป็นผู้ให้คุณประโยชน์อย่างไม่มีขีดจำกัด อันเนื่องมาจากความรู้สึกที่บริสุทธิ์ สะอาด ไม่มีความคิดใดๆ ของคำว่าของฉันเข้ามาปนเปื้อน ในงานรับใช้ของพระเจ้า อยู่แค่ความรู้สึกที่สมดุล เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ และเป็นเครื่องมือในการให้ประโยชน์ และนี่เอง ความสุขเหนือประสาทสัมผัส ความภาคภูมิใจ ความเคารพตนเอง ความอิ่มเต็ม อิ่มเอมเปรมปรี จากการที่เรานั้นได้กลายเป็นเครื่องมือ ในทุกขณะ ในทุกลมหายใจ และทุกย่างก้าวเป็นไปเพื่อชัยชนะต่อความอ่อนแอ ต่อปัญหาอุปสรรคบัญชีกรรมทั้งหลาย และได้รับความสำเร็จในงานรับใช้อยู่เสมอ และนี่คือความเพียรพยายามที่สูงส่ง ที่เราจะกลายเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างในการกระทำที่มีความบริสุทธิ์เช่นดอกบัว ที่เราจะกลายเป็นผู้ที่เปิดเผยพระเจ้าท่ามกลาง ความ ไม่บริสุทธิ์ ท่ามกลางความปั่นป่วนวุ่นวายสับสน ที่เราจะไม่ยึดติดกับสิ่งใดในโลกนี้ ไม่พึ่งพิงเอาประโยชน์ แต่ทุกสิ่งที่เราต้องใช้ แม้แต่ร่างกายนี้ ก็เป็นเพียงอุปกรณ์ที่บาบานั้นให้กับเราด้วยความไว้วางใจ ที่เราจะใช้อย่างดีและมีคุณค่า เพื่อคุณประโยชน์สูงสุดในงานรับใช้ของบาบา ไม่มีอะไรเป็นของฉัน ทุกสิ่งนั้นเป็นของท่าน เราก็จะเบาสบาย โบยบิน ทรงอำนาจ เราก็จะไม่มีความคิดที่ไร้สาระ เป็นลบ ที่เป็นเช่นก้อนหิน ที่ดึงรั้งทำให้เราหนักหน่วง หรือถ่วงเรา ยิ่งเราโบยบินเบาสบายในสำนึกของพระเจ้ามากเพียงใด เราก็จะเห็นคุณค่า รู้สึกเมตตา ต่อพี่น้องของเรา ตระหนักถึงบทบาทที่เรามีต่อโลกนี้มากตามนั้น และสิ่งสำคัญเหล่านั้นตระหนักว่าทุกขณะของเรามีเพียงเราเท่านั้นที่สามารถจะให้ประโยชน์ในทุกลมหายใจ ด้วยความเข้าใจเราจึงไม่สูญเสียสิ่งใดไปในทุกวินาทีที่ผ่านไป เราจะเป็นในสิ่งนี้ได้ เราจะต้องตระหนักรู้อะไร เราจะต้องตระหนักรู้ว่าทุกลมหายใจในยุคแห่งการบรรจบพบกัน ช่วงเวลาพิเศษ ที่ชิปปาบาพ่อผู้ชำระให้บริสุทธิ์ ผู้ที่เป็นสัญญาแพทย์ ผู้ที่เป็นมหาสมุทรแห่งความรู้ ได้มาหาเราโดยตรง เลือกที่จะให้ความรู้ทั้งหมดของสัจจะ ที่เป็นความรู้ที่ไม่มีใครได้รู้ ถึงแม้แต่ละคนในโลกนี้จะมีความรู้มากมาย แต่สิ่งที่เราได้รับจะไม่มีใครได้รู้ได้มากเท่ากับเรา ด้วยความเข้าใจความรู้ที่เป็นสัจจะที่แท้จริง เราจึงสามารถเห็นคุณค่าในทุกสิ่งในทุกขณะ เห็นคุณค่าของการอยู่ในร่างกายนี้ ในทุกลมหายใจ เพราะด้วยร่างกายนี้ทำให้เรากลายเป็นของพ่อ เป็นลูกที่แท้จริงของท่าน ในช่วงเวลาสั้นๆ ในชาติเกิดสุดท้าย ในยุคแห่งการบรรจบพบกัน ที่เรานั้นจะเป็นชาติเกิดสุดท้ายในดินแดนของความตาย ในดินแดนของบ่วงพันธะ นี่คือเวลาของการสั่งลา นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันจะไม่ยอมสูญเสียเวลาในทุกวินาทีในทุกลมหายใจ แต่ฉันจะใช้ทุกลมหายใจอย่างมีคุณค่า เพื่อที่เรานั้นจะประกาศสิทธิ์ ต่อมรดกทั้งหมด ของเรา จากพ่อ ที่เรานั้นจะเปลี่ยนจากเปลือกหอยที่เปราะบาง อ่อนแอ เซนซิทีฟ ให้กลายเป็นเพชรแท้ ที่แข็งแกร่ง เจิดจรัส เปล่งประกาย ทรงคุณค่า เราจะเปลี่ยนจากการร้องขอเอาประโยชน์ในทุกรูปแบบ จากโลกเก่า ความสัมพันธ์เก่า วัตถุธาตุเก่า กลายเป็นผู้ให้ กลายเป็นเจ้าชาย ผู้ที่ให้อย่างไม่มีขีดจำกัด เราจะเปลี่ยนจากสภาพที่ล้มละลาย จากการเป็นหนี้สิน พลุงตุงนาง ซึ่งมีผลมาจากการร้องขอเอาประโยชน์ ผลจากการเป็นขอทาน ผลจากการมีสำนึกที่เป็นร่างที่สร้างบาป อย่างต่อเนื่อง และถูกคุมขังอยู่ในความทุกข์ สิ้นอิสระภาพ เราจะกลับมาเบาสบายเป็นสุขสนุกสนานกับชีวิต เต็มเปี่ยมไปด้วยความพอใจ ความมั่นคงภายใน และทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เราจะได้รับในอนาคต ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เราก็สัมผัสได้ณเวลานี้ ทันทีที่เรานั้นตื่นรู้ และมันไม่ใช่แค่ ความมั่งคั่งธรรมดานะ แต่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่มีวันยากจนถึง ยี่สิบเอ็ด ชาติเกิด ความมั่งคั่งที่ได้มาด้วยสำนึกที่บริสุทธิ์ ที่มาจากการกระทำ หนึ่ง เพียงหนึ่ง แต่ได้หลายพันล้านเท่า ดังนั้น ทุกลมหายใจของเราจึงมีคุณค่าอย่างมาก ที่เรานั้นต้องอยู่ในการจดจำในรูปแบบที่ถูกต้อง ซึมซับและกลายเป็นเช่นบาบา ในทุกขณะ ในทุกการกระทำ ดังนั้นทุกการกระทำของเรา ก็จะเป็นไป ขณะที่หัวใจของเรานั้นเชื่อมโยงกับบาบา ผู้ที่เรารัก ผู้ที่เราเข้าใจ ราวกับมีสองดวงวิญญาณอยู่ในร่างกายนี้ แล้วมันก็เป็นร่างกายที่บาให้เราใช้ ถึงแม้จะลืม เหมือนที่พ่อบาม่ายกตัวอย่างของท่าน แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ฝึกฝนในทุกขณะของเรา จนกระทั่งเราสามารถ ที่จะเชื่อมโยงกับท่านในทุกขณะ อย่างเป็นธรรมชาติ ที่หัวใจของเรานั้น จะไม่มีวันเจ็บปวด และทำให้ ผู้อื่นเจ็บปวดได้อีกต่อไป เพราะพลังของสติปัญญาของเรานั้นมีพลังการแยกแยะ แล้วก็เลือกอย่างทรงอำนาจ ดวงวิญญาณจึงเรียนรู้ทุกสิ่ง ที่มีคุณค่า และบันทึกไว้ในซันสกา แล้วก็ใช้ร่างกายนี้ในการกระทำ ที่เรานั้นจะทำให้ในทุกย่างก้าวของเราเป็นไปเพื่อสร้างโลกใหม่ เราจะไม่ปล่อยให้เวลานั้นผ่านไป และวิธีการก็คือ เราต้องตระหนักรู้ถึงกระบวนการสร้าง ในสำนึกของพระเจ้า ขณะที่เรานั้น อยู่กับความรู้สึก อยู่ในสภาพที่สมดุล เป็นกลาง อยู่กับสภาพที่บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ที่เป็นสาระ เราไม่ต้องพร่ำสวด แต่อยู่กับศาสนาดั้งเดิมของเรา ที่เรานั้นไปอยู่เหนือเสียง อยู่เหนือกาลเวลา อยู่เหนือความคิดไร้สาระใดๆ อยู่เหนือความปั่นป่วนทั้งหลาย เพราะเราอยู่ในจุดที่สมดุลนั่นเอง และเมื่อเราอยู่ในจุดนั้น เราก็จะเหนี่ยวนำทุกสิ่งให้กลับคืนสู่สภาพที่สมดุล สภาพนี้ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครสามารถทำได้นอกจากลูก ที่เรานั้นจะมีสำนึกรู้ ของการอยู่ในดินแดนแห่งความสงบ ขณะที่ใช้ร่างกายในบทบาทต่างๆ ในสถานที่ต่างๆ ตามบทบาทของเรา ในดินแดนของความตาย ขณะที่ผู้อื่น ไป ในสถานที่ต่างๆ เพื่อจาริก แต่เราสามารถจะมีการจาริกในทุกที่ที่เราไป ด้วยการมีสำนึกรู้มั่นคงอยู่ในโลกภายในของเรา เราไม่ต้องถือศีลอด แต่เรานั้นอยู่ในศาสนาของความบริสุทธิ์ ความสงบ อดจากกิเลสไปโดยอัตโนมัติ เราจะไม่ทำบาปใดๆอีกต่อไป แต่ทุกขณะของเราสร้างบัญชีบุญ บาก็เลยให้เรานั้นไปทำความเข้าใจกับผู้ที่เขาถือศีลอด ที่เราต้องพูดด้วยศิลปะ ที่ทำให้เขาเข้าใจว่า การอดอาหารจนกระทั่งจากร่าง แม้กระทั่งทำให้ร่างกายนั้นลำบาก ทุกข์ทรมาน มันเป็นบาป ยิ่งตายจากร่างไปก็ยิ่งเป็นบาปมาก ทำไมเราถึงไม่รู้ถึงคุณค่าของร่างกายนี้ แต่บาบาก็แนะนำให้เราไปในช่วงเวลาที่เขาเริ่มอ่อนกำลัง เพื่อไปให้เขาชี้ให้เขาเห็นถึงคุณค่าของร่างกายที่เขาจะมีหนทางที่ดีกว่า เป็นแนะนำหนทางที่ถูกต้องกับเขา เพื่อที่เขานั้นจะใช้ร่างนี้แหละ เพื่อการหลุดพ้นและการหลุดพ้นในชีวิตของเขา มันไม่ต้องทำอะไรมากเลย ไม่ต้องไปต่อสู้กับอะไร มันดีกว่าไหม แค่กลับมา มารมารบาป กลับมาเชื่อมโยงกับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ กับแหล่งของทรัพย์สมบัติอันมหาศาล ที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงใครเลย เปลี่ยนแปลงตนเอง ทำให้ชีวิตเรามีคุณค่า และเป็นไปเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกไปพร้อมๆกัน เราก็จะหลุดพ้นในชีวิต หลุดพ้นจากความทุกข์ จากกิเลส จากการทำบาปทั้งหมด ไม่ต้องอดอาหาร เพียงแต่เราต้องทำสงครามอยู่กับความอ่อนแอ แต่ก็ไม่ต้องกังวล เพราะมารมารบาปจะทำให้เรานั้นมีพละกำลัง เราต้องเจอ แต่เราจะมีชัยชนะ และพระบาก็ทำให้เราเข้าใจว่า ช่วงที่ผ่านมา ทำไมเราถึงมีความทุกข์ เพราะเราเดินลงมา แต่เวลานี้เป็นเวลาของการขึ้น เป็นเวลาสุดท้าย ที่เราจะได้รับทุกสิ่ง เราได้รับณเวลานี้มากเพียงใด กลับมาบริสุทธิ์ได้ยาวนานมากแค่ไหน เราก็จะให้ประโยชน์อย่างไม่มีขีดจำกัดมากเพียงนั้น และที่สำคัญ การหลุดพ้นในชีวิตของเราจะได้รับภายในหนึ่งวินาที โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ประเด็นนี้หมายถึงเมื่อเรานั้นตระหนักรู้ ทุกขณะที่มีการตระหนักรู้ ทุกขณะที่สภาพของปัญญาและความบริสุทธิ์ทำงานอย่างสมดุล เราก็จะเกิดการตระหนักรู้มีสำนึกรู้ใหม่ เราจึงจบสิ้นสันสกาเก่า และเริ่มใช้วิธีการของพระเจ้า เราจะมีชัยชนะ กลายเป็นนาย อยู่เหนือความไม่บริสุทธิ์ใดๆในโลก เพราะเราอยู่เหนือกิเลสของเราได้นั่นเอง ดังนั้นการหลุดพ้นในชีวิตในหนึ่งวินาที มิได้หมายถึงในเวลาสุดท้าย แต่หมายถึงทุกขณะ ในยุคแห่งการบรรจบพบกัน ที่เรานั้นจะต้อง balance ทำให้ตัวเอง balance ระหว่างปัญญาและความบริสุทธิ์ จากการจดจำพ่อด้วยความเข้าใจ ที่เราจะปลดตนเองจากสันสกาเก่า เพื่อกลายเป็นสันสกาใหม่ สันสกาที่เป็นเช่นพระเจ้า จนในที่สุด เรามีสำนึกรู้ในทุกรูปแบบของบาบา เราก็จะมีแต่การกระทำที่เป็นเช่นพระเจ้าเท่านั้น อย่าง แล้วก็มีการกระทำที่เป็นพลังงานที่ทรงอำนาจ และจะไม่ย้อนกลับไปตกภายใต้อิทธิพลของความไม่บริสุทธิ์ใด ไม่ได้กลายเป็นทาสอีกต่อไป ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับสติปัญญาที่บริสุทธิ์ ที่เราเข้าใจ ยิ่งบริสุทธิ์มากแค่ไหนแล้วก็จะเข้าใจความรู้ และเกิดการตระหนักรู้เลือก ที่จะมีการกระทำอย่างถูกต้อง ได้รับการหลุดพ้นในชีวิตในแต่ละขณะได้มากตามนั้น เราจะเห็นว่าถ้าเรามีความคิดมากมาย มันก็ไม่ได้คำตอบ แต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่ในความรู้สึก คำตอบมาโดยไม่รู้ตัว และเป็นคำตอบที่เรามั่นใจซะด้วยว่ามันถูกต้อง ไม่มีความลังเลใดๆ บาบาให้เรานั้น พยายามนำภาพของบรามาวิษณุชังกามาอยู่เบื้องหน้าเราเสมอ ภาพของการสร้าง ภาพของการก่อตั้ง ชิปบาบา มาก่อตั้งโลกใหม่ ด้วยครอบครัว ด้วยการก่อตั้งครอบครัวของพระเจ้า โรงเรียนของท่าน โรงเรียนของสัจจะที่จะพาเรากลับไปสู่ความบริสุทธิ์ ท่านทำงานผ่านพ่อบรามา ประชาบิดาบรามา ดังนั้น เวลานี้เราต้องเข้าใจและสามารถอธิบายกับผู้คนทั้งหลาย ที่เขาจะได้รับมรดก ได้รับมรดกในเวลานี้มากเพียงใด เขาก็จบสิ้น ทรัพย์สมบัติของปีศาจมากเพียงนั้น เข้าไปสู่แสงสว่าง ปลุกเรียกแสงสว่าง ความมืดก็ไร้อิทธิพลหมดเรี่ยวแรง เพื่อเราได้รับผลรางวัลที่เราจะมีทรัพย์สมบัติมากมายใช้อย่างเหลือเฟือในอนาคต เวลานี้ เราต้องมีวิธีการเพิ่มงานรับใช้ งานรับใช้ที่เรานั้นต้องมาจากฐานของความเข้าใจ ที่ลูกแต่ละคนก็มีความเข้าใจที่แตกต่างกันไป ยิ่งเข้าใจมากแค่ไหน ลูกก็จะกลายเป็นเครื่องมือในงานรับใช้ที่ถูกต้อง เป็นไปเพื่อการเปลี่ยนแปลงได้มากตามนั้น เป็นไปเพื่อการเอาชนะมายา ที่เราจะกลายเป็นผู้เอาชนะโลก มหาวิทยาลัยนี้ให้เรามีพละกำลังของโยคะ เพื่อเอาชนะตนเอง ไม่ได้เอาชนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดจะเอาชนะผู้อื่น นั่นคือสิ่งชี้บอกการตกภายใต้อิทธิพลของมายา ติดกับสงครามมหาภารตะเป็นไปเพื่อจัดการกับกิเลสของเราเอง ไม่ใช่จัดการกับผู้อื่น บาบาให้เรานั้นนำประสบการณ์ของเราความเข้าใจทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้ ที่เรานั้นได้ใช้ร่างกายนี้อย่างมีคุณค่า เพื่อสร้างคุณประโยชน์ ให้เรานั้นแบ่งปันประสบการณ์ ไปในการตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ ทำให้ผู้คนทั้งหลายรู้จักพ่อ รู้จักวิธีการของท่าน ดังเช่นที่เรานั้นมีความเข้าใจและมีประสบการณ์ และบาบาก็ชี้ให้เห็นว่าเรื่องราวทั้งหลายที่พูดที่พูดพูดกันในเรื่องเล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาลาดิน เกมตำไต หรือเรื่องราวทั้งหลาย มันก็มาจากยุคแห่งการบรรจบพบกัน มีอีกนะ อะไรนะ ตัดหัวของครัน กวนน้ำทิพย์ ก็มาจากเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคแห่งการบรรจบพบกัน แต่ประเด็นนี้ว่ากำลังชี้เห็นว่า ไม่ว่าใครก็ตามจะพูดเรื่องอะไรดูลึกล้ำมากแค่ไหน แต่เขากำลังบอกเล่าเรื่องราวจากอดีต แต่สำหรับพระเจ้า ท่านมาเพื่อบอกว่าเราจะสร้างอนาคตอย่างไร และจากสิ่งนี้ เราก็ต้องสนุกสนานกับอดีตที่ผ่านมา เรียนรู้แล้วก็เห็นคุณค่า เพื่อสร้างอนาคตของเราด้วยความเข้าใจ ละครคืออดีต ที่เราต้องทำให้มันสนุกสนาน ไม่มีขีดจำกัด ละครที่ไม่มีขีดจำกัดไม่สูญสลาย ที่เรานั้นที่มีเพียงเราเท่านั้นที่เข้าใจ ไม่มีมนุษย์ใดในโลกนี้ที่รู้สิ่งนี้เช่นเดียวกันกับเรา ถึงแม้เขาจะรู้ แต่เขาก็รู้เพียงบางเสี้ยวบางส่วน แต่ของเรารู้ทั้งหมดครบถ้วนสมบูรณ์และละเอียดมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางใดๆในโลกนี้ มีกูรูมากมายทั้งหลาย แต่ก็ไม่มีใครที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าสัตกูรู ที่ลูกได้รับทุกสิ่ง อาบาบอกว่าเราควรจะมีความไม่มีขีดจำกัด ที่เรานั้นจะทำงานรับใช้เพื่อให้คุณประโยชน์ แต่ก่อนอื่นใด ซึมซับความรู้ทั้งหมด ซึมซับคุณลักษณะของพระเจ้า ไว้ในอาภรณ์ของสติปัญญาของลูก แล้วถึงจะรับใช้ผู้อื่น ยิ่งลูกเติมเต็มตนเอง ซึมซับความรู้ ในอาภรณ์ของสติปัญญามากเพียงใด เราก็จะกลายเป็นผู้ให้คุณประโยชน์ ได้มากเพียง เราได้รับอะไร เราก็จะให้สิ่งนั้นกับผู้อื่นได้ ดังนั้นอย่าได้ทำให้ตนเองสูญเสียเพื่อที่จะให้ แต่เราต้องได้รับเพื่อให้ตนเองนั้นเต็มเปี่ยม แล้วก็ล้นออกไปสู่ผู้อื่น และนี่คือการให้ที่แท้จริง งานรับใช้ที่บริสุทธิ์ และการรับใช้ก็ต้องจับชีพจรด้วย อาบาก็ยกตัวอย่าง เช่น มีกุมารบางคน มีการทำงานรับใช้ที่ดีมาก ก็จะให้เขาลาออกจากงานมาเข้ามาสู่สนามงานรับใช้เต็มตัว แต่เราก็ต้องพิจารณาด้วย ดูตามความเหมาะสม ตามละคร อาบาก็ให้เห็นภาพว่าครอบครัวของพระเจ้า เป็นครอบครัวที่ใหญ่มาก ที่เป็นเช่นนี้ได้ เพราะพ่อบามา ประชาบิดาบรามา ผู้ที่ได้กลายเป็นเครื่องมือให้กับชิปปาบา ที่เรานั้นได้รับความรู้ผ่านท่าน ทำให้เรานั้นได้กลับมาทัดเทียมท่าน ที่เราจะเป็นเช่นเดียวกับพ่อบรามา ที่ท่านกลายเป็นภาณะที่โชคดีและและได้รับรายได้ในทุกย่างก้าว ในการจดจำชิปปาบา และนี่คือตัวอย่างที่เราต้องซึมซับเรียนรู้ที่จะกลายเป็นเช่นเดียวกันกับท่าน กลายเป็นภาณะที่โชคดี เหมือนกับพ่อบามา ด้วยสำนึกรู้ว่า ชิปปะบานั้นอยู่กับฉันเสมอ อุทิศตนเช่นเดียวกันกับท่าน จบสิ้นความอยากปรารถนาที่เราจะได้รับผลหลายล้านเท่าในอนาคต รับรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัดในทุกขณะ บาบาถึง ให้เราตระหนักว่าเวลานี้ลูกต้องทำอะไร จงมีสำนึกรู้ ที่เราจะกลายเป็นผู้ที่เฝ้าแต่กลายเป็นเครื่องมือในงานรับใช้เสมอ จงทำให้ชีวิตของลูกเอง และผู้อื่นเป็นเช่นเพชร อย่าได้สูญเสีย ใช้เวลาและเงินทองของลูก ทรัพย์สมบัติทั้งหมด ให้มีคุณค่าในงานรับใช้ของท่าน ขณะเดียวกัน ก่อนที่จะให้ประโยชน์กับใคร จงตระหนักถึง การให้ประโยชน์กับตนเอง ทำให้อาภรณ์ของสติปัญญานั้นเต็มเปี่ยมด้วยเพชรพลอยของความรู้ และนี่คือการให้ประโยชน์ต่อตนเองก่อน และการให้ประโยชน์ต่อผู้อื่นก็จะเป็นไปในทิศทางเดียว และทั้งหมดนี้ก็เป็นไปเพื่อที่เรานั้นจะบรรลุเป้าหมายของการเป็นผู้เพียรพยายามที่สูงส่ง ที่จะกลายเป็นเครื่องมือในงานรับใช้ที่บริสุทธิ์ มีพลัง มีอำนาจอยู่เหนือทุกสิ่งเช่นดอกบัว ไม่ผูกพันยึดมั่นเอาประโยชน์ ไม่ถูกแตะต้องด้วยอิทธิพล ของความไม่บริสุทธิ์ใด ในทุกขณะในทุกการกระทำ ก็กลายเป็นคามาโยคี อยู่ในงานรับใช้ สะสมรายได้ อยู่เสมอ เต็มไปด้วยความรู้สึกที่สะอาดบริสุทธิ์ และเห็นทุกสิ่งนั้นถูกต้องและดีที่สุดเสมอ และนี่คือชีวิต ที่เรานั้นมีทุกขณะ เพื่อการสร้างชีวิตใหม่ ชีวิตที่เป็นเช่นเดียวกับพระเจ้า กลับมาทัดเทียมกับท่านในช่วงเวลาสั้นๆ ในยุคแห่งการบรรจบพบกันนี้ โอมชานติ
आत्मा से है मेरी आत्मा, अब चल कर ले मिलन, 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 अब चल कर ले मिलन।